สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พามาชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับพี่น้องเป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม ครับมื้อแลงเดี๋ยวขึ้นน้ำขึ้นดอกไม้ถวายหิ้งพระนะครับ เดี๋ยวจะขอเดี๋ยวจะอธิษฐานนะครับท่านผู้ชมนะครับมี เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับพี่น้องว่าบ่าวเฒ่าฝันต่องวดหรือยัง ยังท่านได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นคนฝันยากตัวพี่น้องครับที่จริงเนี่ยบ่ค่อยฝันดอกนะครับเนาะก็ต้องฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวนะครับเนาะจำได้จังมาเว้าสู่ฟังนะครับผม ครับเดี๋ยวมื้อนี้จะขอปูจะขออธิษฐานปูนะครับเนาะครับงวดนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะพี่น้องนะครับเนาะมื้อแลงเดี๋ยวขึ้นดอกไม้ถวายปูถวายพระแก้วมรกตนะครับเนาะปูที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะครับครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเนาะคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผมครับเพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับชุดบน งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา เด่นเจ็ดรองสองนะครับเนาะจับคู่ให้ตัวเน้นพร้อมครับตัวเน้นด้วยสองเจ็ดมาเจ็ดสองนะครับเนาะคุณปุ้ยจะเน้นว่าชุดของคุณปุ้ยนะครับชุดบนล่างนี่ตรงๆด้วยพี่น้องครับแต่ว่ากะกันกลับตัวไว้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะครับคุณปุ้ยว่าตอนเช้านี่ครับนัดกันไว้แปดโมงคุณปุ้ยว่านัดกันไว้แปดโมงครับคืนโทรหาคุณปุ้ยคุณปุ้ยว่าได้แล้วนะครับเนาะวิเคราะห์กันกองให้แล้วนะครับผมเอาบ่เว้าหลายพี่น้องเขาไปฟังนำกันครับท้ายบรรยากาศเมื่อวานฝนตกเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ลืมเอาสู่ฟังเมื่อวานฝนตกนะครับท่านผู้ชมมื้อก่อนทั้งฝนทั้งลมเมื่อวานก็ฝนตกเช้ามานี่แหละครับแดด แดดจางสิละครับผม โอ้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกัน นะครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้วันพระนะพี่น้องนะครับตอนเย็นนะครับเนาะเดี๋ยวถวายครับถวายน้ำถวายดอกไม้ขึ้นหิ้งนะครับเนาะสาธุเด้อครับผมนะครับเนาะ อันนี้ฝันครับพี่น้อง เอาครับให้ชมของงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเอาแดดซอง พี่น้อง <laughs> ครัวบ่าวเฒ่าครับครัวชายโสด <laughs> ครัวหกหกพี่น้องครับบ่ค่อยได้ทำบ่ค่อยได้อยู่นะพี่น้องเนาะครับนี่ชุดของงวดที่ผ่านมาแดดซองแน่เห็นบ่พี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาครับชุดบนเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดกับสองเลยพี่น้องเด่นเจ็ดรองสองนี่ครับเพิ่นเน้นให้นี่ครับ สองเจ็ดเพิ่นว่ามาด้วยกันนะครับเนาะแต่ว่ามาเจ็ดสองพี่น้อง นะครับผมนี่ครับชุดล่างอันนี้ชุดล่างไปบนที่ว่าผิดด้วยพี่น้องเด้อชุดล่างนี่เจ็ดสองตรงๆตัวเน้นเพิ่นที่กันนะครับเพิ่นเน้นคักคือเจ็ดสอง นะครับผมแต่ว่าไปบนแต่ว่าชุดบนเพิ่นให้เด่นเจ็ดกับสองอยู่พี่น้องตามสูตรเจ็ดสองก็มีจับคู่ที่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้สองเจ็ดแล้วเพิ่นนั้นบ่ได้จับเจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชมนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเขาไปฟังน้ำกันเพราะว่าคุณปุยว่านัดไว้สองโมงนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับอยู่ในสายแล้วนะครับเนาะอยู่ในสายแหละครับพี่น้องเพราะว่าคุณปุ้ยนัดไว้ครับแปดโมงนะครับท่านผู้ชมครับนะครับงวดที่ผ่านมาเด่นเจ็ดกับสองนะครับเนาะจับคู่ให้สองเจ็ดชุดบนนะครับคุณปุ้ยว่ากันเน้นตรงๆแต่กันให้กันกลับไปน้ำนะครับกลับตัวไว้ด้วยนะครับผม เอาสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดียามเช้าวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับเซียนตัวจริงครับออกปุ๊บนี่ได้ปั๊บอันบ่ครับ
ครับผมครับได้เลยครับผม
ได้เลยนะครับเนาะที่จริงคุณปุ้ยว่าก็อยากจะกันกล่องให้ย่างดีแต่เอาคุณปุ้ยว่าก็มั่นใจแล้วนะครับ ลงให้ต่องวดเลยนะครับผมลงให้ก้อนไผ่นะครับ ครับงวดที่ผ่านมานี่มาตัวเน้นเลยนะครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
อืม <laughs> ครับเซียนพูดน้อยนะครับเอกลักษณ์คุณปุ้ยเป็นเซียนพูดน้อยนะพี่น้องนะครับเนาะครับ ชุดเด่นเจ็ดเนี่ย คือบทจับเจ็ดสองให้ครับคุณปุ้ย
ว่ามันนี่สองเจ็ดที่เราครับผมผมได้บริษัทเจ็ดสองให้ครับผมมันเป็นตัวตั้งกันครับ
อ่า ครับ อืมเพราะว่าในชุดมีเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
อ่าแต่ว่าคุณปุ้ยไปจับชุดตัวเด่นสองไปจับสองเจ็ดครับก็ได้คุยกันอยู่คุณปุ้ยว่าจับสองเจ็ดให้แล้วก็เลยบริจับเจ็ดสองให้แต่ว่าในสูตรนี้คือเจ็ดสองกับมีชุดบน นะครับเนาะ หลักร้อย <laughs> จังไหนหลักร้อยเฮ้ายังหลุดยาวหลักร้อย
ครับผมครับ
ครับ นะครับชุดจับคู่กันเริ่มเดินดีแล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
อืมครับผม โอ้ชุดล่างนี่ก็เจ็ดสองตรงๆเนาะชุดล่าง
ครับผมชุดล่างขึ้นบนแล้วผม
อ่าแต่อ่าแต่มาบนก็ถือว่าผิดชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาคุณปุ้ยอ่าเสียงดังเว้าเสียงดังนิดนึงนะครับเด้อให้
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นได้ยินนะครับผม
ครับผมครับ
อ่างวดงวดนี้ งวดนี้ได้แล้วนะคุณปุ้ยเนาะ
ได้แล้วครับผมวันนี้ครับ
งวดนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ก่อนครับท่านผู้ชมแป๊บนึงครับผม สักครู่ ครับ งวดวันที่นะพี่น้องเนาะ สิบหกทับหก เอาเลยครับคุณปุ้ยครับ
ครับผม หลักร้อยเด่นหนึ่งรองศูนย์ครับผม
หลักร้อยเด่นหนึ่งรองศูนย์
ครับผม
ครับ
เด่นบนเด่นศูนย์รองเจ็ดครับผม
เสียงดังนิดนึงนะคุณปุ้ยเด้อครับผม
ครับผม
เด่นบนเด่นนะครับ
ศูนย์รองเจ็ดครับผม
ศูนย์รองเจ็ดครับคุณปุ้ย
ครับผม
จับคู่
จับคู่ศูนย์สามครับผม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่ครับผม
ครับศูนย์สี่
ศูนย์ห้าครับผม
ศูนย์ห้า ครับ
เจ็ดสามครับผม
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสี่ครับผม
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดห้าครับผม
เจ็ดห้านะครับผม อ่าคุณปุ้ยศูนย์กับเจ็ดนี่ประมาณน้ำกันบ่ครับผมถ้าเด่นศูนย์เนี่ย
มาทำกันได้ครับผมแต่ว่าแต้มโบมันบ่มีแต้มเจ็ดครับผม
อ๋อแต้มบ่มีแต้มเจ็ดด้วยท่านผู้ชมเด้อแต่ว่ามาด้วยกันได้นะครับสูตรของคุณปุ้ย
มาด้วยกันได้ครับผม
ครับ มาด้วยกันได้ ของคุณปุ้ยนี่บ่มีดับเด้อครับพี่น้องครับมีแต่
ครับผม
แต้มเด่นกับแต้มบ่เด่นแม่นบ่ครับคุณปุ้ยสูตรของคุณปุ้ย
ครับผมครับผมครับ
ครับ
ครับผม
ชุดสองตัวเน้น
สองตัวเน้นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับผม
ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเน้นหลักศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ดมาด้วยกันได้ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้แต้มบ่เด่นตามสูตรของคุณปุ้ยจับหลักร้อยใส่ครับคุณปุ้ย
หนึ่งศูนย์สามครับผม
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ครับผม
ครับ
หนึ่งศูนย์ห้าครับผม
ครับผม
หนึ่งเจ็ดสามครับผม
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม
ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าครับผม
อ่าเน้นชุด เด่นชุดติดศูนย์เหมือนเดิมใช่ไหมคุณปุ้ยหนึ่งศูนย์สาม
ครับผม
หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับผม หลักเจ็ด งวดนี้เจ็ดสองแต้มไม่เด่นใช่ไหมเจ็ดสองคุณปุ้ย
ครับผมครับ
หลักสองแต้มไม่เด่นนะครับท่านผู้ชมคุณปุ้ยบอกว่างวดนี้หลักสองแต้มไม่เด่น นะครับ ศูนย์นี่งวดนี้จะมาอีกบอกคุณปุ้ยเลยจังได
โอ้ศูนย์นี่ เด่นครับผมครับเด่นแห้งครับผมศูนย์ครับ
อ่า มาแรงเด่นแรงตามสูตรคุณปุ้ย
ครับผม
อืมครับที่จังหวัดที่ผ่านมานะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เจ็ดกับสองเนี่ยกอดคอกันมานะครับเนาะ ได้แต้มพร้อมบ่งวดที่แล้ว
แม่นครับผมครับเป็นแต้มครับผม
อืม ได้แต้มพร้อมคุณปุ้ยจับให้สองเจ็ดนะครับชุดเด่นเจ็ดเจ็ดสองก็มีนะครับแต่ว่าคุณปุ้ยตัดมาให้เพราะว่า ให้สองเจ็ดไปแล้วนะครับเนาะชุดเจ็ดสองชุดติดเจ็ดคุณปุ้ยได้ให้เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าบอกคุณปุ้ยงวดที่แล้ว
ครับ
ครับอืม นะครับท่านผู้ชม ตัวมักนะครับตัวชอบงวดนี้ครับชุดไหนครับ
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าครับผม
เน้นที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับ ที่งวดที่แล้วเนี่ยคุณปุ้ยบอกว่าตัวชอบนี่คือสองเจ็ดด้วยพี่น้องครับสองเจ็ดกับเจ็ดสี่บอกหรือนะคุณปุ้ยคุณปุ้ยบอกว่าถ้าชอบคือชอบสองเจ็ดอืมงวดที่แล้วกับเจ็ดสี่นี่แหละถ้าบ่าวเฒ่าจำบ่ผิด นะครับท่านผู้ชม ชุดล่างเนาะคุณปุ้ย
ครับผม
ชุดล่างเดี๋ยวให้คุณปุ้ยวิเคราะห์ให้ก่อนท่านผู้ชมนะครับเนาะครับชุดล่างหกคู่เหมือนเดิมมันมาคุณปุ้ย
ครับผม
แต่ว่ากมาบ่นด้วยพี่น้องงวดที่แล้วเนี่ย
ไอ ไอไอไอชุดบนนี่ก็กันศูนย์หกไว้ให้นำนะครับผม
กันศูนย์หกป่ะครับผม
ครับผมครับว่ามันมีแต้มหกอยู่ครับ
อ๋อมีแต้มนะครับเนาะติดศูนย์หกนะครับผม กันศูนย์หกนะครับชุดบน ครับ ศูนย์หกนี่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ คุณปุ๋ยบอกว่าตัวกันนะครับผมหอยไว้ซื้อพี่น้องศูนย์หกนี่เป็นตัวกันนะครับ
ครับผม
คุณปุ๋ยบอกว่าเป็นตัวกัน ศูนย์หก ครับผม คือ ได้แต้มบ่หรือจังไหนคุณปุ๋ยศูนย์หกเนี่ย <coughs> เป็นแต้มกัน
มันเป็นแต้มกันครับผมครับ ครับผมครับ
ครับติดศูนย์นี่ศูนย์หกโอกาสมาได้
มาได้ครับผมครับ
โอกาสมาได้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเซียนคำนวณ ที่ออกปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยล่ะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่ามันมีมีสูตรหลายสูตรเล่นมาคุณปุ๋ย
หลายไหมครับผมครับหลายครับเจ็ดหลายๆครับผม
มีสูตร ทำไว้เยอะนะครับเนาะ จับสูตรเด่นสูตรใดบ่เดินก็คัดออกมาคุณปุ๋ย
ครับผมครับ
ครับเป็นยังไงบรรยากาศเมื่อวานฝนตกบ่คือทางนี้บ่คุณปุ๋ย
ก็ตกเลยครับผมครับ
บ่ตกติครับ
ครับ
อืม ทางนี้เมื่อวานนี่ก็ถือว่าตอนเย็นนะครับเนาะ
การร้อน
ตกตาลมแห้งมือก้อนนี่โอ้ลมแรงนะครับเนาะหลังคาปลิวไปหลายหลัง <laughs> ครับ เอานะครับท่านผู้ชม ครับ กะเน้นตามนี้ของคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้ยินยินเสียงคุณปุ้ย เสียงดังๆครับผม
ครับผมครับ
ครับ
หลักร้อยเด่นหนึ่งรองศูนย์ครับผม เด่นบนเด่นศูนย์รองเจ็ดครับผม
ครับ
ครับคู่มีศูนย์สามครับผมศูนย์สี่ครับผม
ครับ
ศูนย์ห้าครับผม เจ็ดสามครับผมเจ็ดสี่ครับผมเจ็ดห้าครับผม
ครับ
สามตัว หนึ่งศูนย์สามครับผมหนึ่งศูนย์สี่ครับผมหนึ่งศูนย์ห้าครับผม
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ครับผมหนึ่งเจ็ดห้าครับผม
ครับ ครับ กันคือศูนย์หกน้องคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับกันศูนย์หกครับ
ครับ เอาขอบคุณคุณปุ๋ยครับผม
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณปุ๋ยครับผม
ครับผมครับ
ครับ เดี๋ยวชุดล่างจะลงให้ เอฟ ซี เนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะคุณปุ้ยวัวใหญ่นะครับได้มาตองวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตัดตัดตัวเน้นกับบ่หลายคู่บ่หลายตัวเด้อพี่น้องครับเพราะว่าชุดบนล่างของปุ้ยนี่หกคู่ นะครับท่านผู้ชม ชุดนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องนะครับเนาะครับหลักร้อยเด่นเอ่อเด่นหนึ่งรองศูนย์ครับผมเด่นบุญเด่นบนเด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับเนาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเป็นชุดเด่นกันศูนย์หกครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเป็นชุดรองนะครับเนาะสามตัวชุดเน้นนะครับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับและหนึ่งศูนย์หกอีกตัวหนึ่งด้วยพี่น้องนะครับหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้าเป็นชุดรองชุดเน้นคือเห็นติดศูนย์ครับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับผมครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นประการแรกเนาะพี่น้องนะครับเนาะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะขอให้ได้โชคคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับเนาะ เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายครับบ่าวเฒ่าฝันหรือยังยังเด้อพี่น้องเด้อครับวันนี้แหละครับผมจะขึ้นดอกไม้นะครับเนาะขึ้นน้ำขึ้นยังถวายหิ้งพระเพิ่นนะครับเนาะจะขอพรนะครับเนาะขอโชคนำน้ำเพิ่นน้ำพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะรอฟังเด้อครับท่านผู้ชมครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ